อ่ะสวัสดีครับ ขอผมพูดตามใจชอบนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาขยาย คำว่าความเยอะรุงรังของตัวผมเองนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมนะ แต่เพื่อนๆอาจจะรู้สึกได้นะครับ ว่าเฮ้ยบางทีมันก็ไม่จำเป็นต้อง มากมายขนาดนี้ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ แล้วก็ หวังว่าคลิปมันจะไม่ติด ลิขสิทธิ์แล้วกันนะครับ ก็ <coughs> เพลงอย่างเพลงหนึ่งที่ผมแกะเล่นนะครับ ก็ ขอไม่เอ่ยชื่อเพลงแล้วกัน ไม่อยากให้ติดลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าแค่เล่นกีตาร์แค่นี้มันคงไม่ติดลิขสิทธิ์นะอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟังนะครับ โอเค ท่อนโซโล่เพลงก็จะประมาณนี้ครับ อันดับแรกจะเห็นความเยอะนะครับ ความเยอะคือ เฮ้ย อยากให้เสียงโซโล่นี้มันแบบดูอ้วนๆนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าผมเล่น selector ตัวกลางนะครับ คือเพลงนี้ผมก็ใช้เทคนิคการหรี่ volume นะครับ ถ้าไม่หรี่ volume มันก็ อันนี้ก็คือเล่นจาก Overdrive นะครับ ก็จะผมจะหรี่ volume นิดนึง เพื่อแบบหรี่ volume ให้ gain มันลดนะครับ ให้มัน clean ขึ้น แต่ว่ายังมีความเป็น Overdrive แตกๆอ่อนๆอยู่นะครับ ก็จะใช้เทคนิคการหรี่ volume นะครับ แล้ว ถ้าใช้ selector ตัวหน้า มันก็จะดูอ้วนๆใช่ไหมครับ แต่พอเข้าท่อนเริ่มเพลงมันเริ่มร้องนะครับ ผมก็ต้อง แล้วก็พยายามให้ตรงนี้ ให้เสียงมันไม่ขาดนะครับ แล้วก็สลับ selector มาเป็นตัวกลาง แล้วผมก็จะประสาทเสียอยู่กับไอเนี่ยไอการหรี่ volume เนี่ย เพลงก็ไหลไปไหลไป พอเพลงเข้าจะเพลงจะเข้าท่อนฮุกใช่ไหมครับ มันก็จะเล่นแบบนี้ พอเพลงก็นี่ก็ไม่มีอะไรก็เล่นไปนะครับใน position เดิมหรี่ volume อยู่เหมือนเดิม และเพลงก็จะออก เนี่ยผมก็ต้องจังหวะที่จะเข้าโซโล่อ่ะ ผมก็ต้อง ทั้งสับ selector ทั้งเร่ง volume กลับมาให้ volume มันเต็มนะครับ พอออก เลยผมก็ต้อง re volume แล้วก็สลับ selector แล้วก็กลับมาเล่น แล้วก็ re volume ก็จะ เข้าใจถึงความประสาทเสียแบบมันจะต้องแบบมันก็ต้องยุกมันยุกยิกมากเลยนะสำหรับผมมันยุกยิกมากเลยนะแต่ผมรู้สึกว่า ถ้าผมยุกยิกแบบนี้ได้อะผมเยอะของผมแบบนี้ได้อะ ผมจะได้ sound ที่ผมรู้สึกว่า sound มันเพราะว่ะ sound มันดีว่ะมันเป็นการแบบ มันคือ sound design ของผมอะที่แม่งเยอะแยะลุงลังอะ ใช่ไหม อย่างนี้ครับ แล้วตรงนี้ผมอาจจะเหยียบ delay ด้วยนะแบบอยากให้มันแบบ ในระหว่างเพลงก็จะมีการเล่นกับ volume แล้วก็มีการเปลี่ยน selector อยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ พอจะเข้าโซโล่ใช่ไหมครับ บางคนก็จะทิ้งเสียง แล้วก็จะเริ่มมาเหยียบอะไรต่ออะไรแล้วครับหรือปรับ selector ผมก็ต้อง ไปเหยียบ selector ไปปรับ selector พร้อมกับไปเหยียบนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าผมแทบจะไม่มี ช่วงวางช่วง down หรือช่วงให้ผมตัวเองหายใจเลยอะ่ะคือ ก่อนจะโซโล่มันจะเข้าท่อนนี้ ซึ่ง มันจะยุกยิกโละลุงลังมากเลยนะครับซึ่งแบบมันเป็นรู้สึกแบบไอ้นี่แหละไอ้ความเยอะแยะลุงลังแบบนี้แหละที่ผมรู้สึกว่า มันเป็นปัญหานะครับแล้วเราแบบ อย่างคลิปที่แล้วหยิบกีตาร์ กูสตาตัวสีดำใช่ไหมตอนนี้มาหยิบ John Mayer ตัวสีฟ้านี่นะครับ ก็ยังเป็นลักษณะสไตล์แบบ Strat Super Strat อยู่นะครับก็ยังแบบไม่ห่างไม่ฉีกกันมากนะครับ แต่สมมติถ้าผมเปลี่ยนเป็นแบบพวก เปลี่ยนเป็นพวก Les Paul เปลี่ยนเป็นพวกฮัมฮัมอะไรเงี้ยวิธีการเล่นก็จะเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีความ ยุ่งยากจุกจิกวุ่นวายตรงนี้นะครับเยอะแยะซึ่ง ผมมองว่าไอ้ความ ยุ่งยากจุกจิกวุ่นวายตรงนี้แหละบางทีมันเยอะเกินไปนะครับ อาจจะเพราะความที่แบบผมรู้สึกมันอาจจะรู้เยอะละเอียดเกินไปนะครับมันก็เลยทำให้ เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคกับการเล่นของตัวผมเองนะครับแล้วกลับกันนะครับผมไปดูศิลปินเขาจริงๆนะ เขาก็จะมีแบบช่วงแบบทิ้งเสียง ให้เขาเตรียมตัวนะครับเขาอาจจะทิ้งแบบ แล้วเขาก็อาจจะเปลี่ยน selector หรือเขาจะอะไรก็แล้วแต่แล้วก็จะมาเหยียบ boost solo แล้วก็โซโล่นะครับการเปลี่ยนเสียงการอะไรของเขาทุกอย่างมันก็จะ smooth นุ่มนวลนะครับแต่พอผมเยอะๆพอผมเยอะปุ๊บมันก็จะลำบาก ต้องเหยียบ delay อย่างเงี้ยมันก็ยุ่งยากวุ่นวายมันเหนื่อยเกินไปนะครับบางทีก็ ถ้าเราลดอะไรเยอะแยะพวกนี้ออกไปบ้างนะครับแล้วก็ พยายามดีไซน์วางมันให้มันเล่นดูแบบ ดูเรียบง่ายนะครับให้มันเล่นไม่ต้องแบบเยอะแยะอะไรขนาดนี้แต่สมมติผมไม่คิดอะไรมากเลยผมแช่ selector เลย ผมก็แช่ selector เดียว แล้วพอหรี่ volume นะ ก็หาจุดหรี่ volume ให้เพราะๆเจอก็จบแล้วแล้วก็เล่นไปแล้วก็เล่นไป พอจะ อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบ volume อาจจะลดอยู่นะครับ แต่อาจจะไปเพิ่ม boost ไปเพิ่ม clean boost ที่ pedal ที่เท้าเอานะครับ เพื่อให้มือมันไม่ยุ่งมากนะครับ เพื่อให้ มือหรือเท้ามันไม่ยุ่งมากระหว่างเล่นนะครับ อันนี้ต้องดีไซน์ให้ดีครับ ซึ่ง อันนี้แหละคือส่วนหนึ่งที่ผมมองว่ามันเยอะแยะเกินไปนะครับ เยอะแยะเกินจำเป็นนะครับ แล้วบางทีมันทำให้ บางทีเราเล่นเราต้องสื่อสารอะไรกับคนฟังกับคนดูอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าสังเกตอ่ะบางทีเราไม่สื่อสารเลยนะครับ หน้าตาเรามันจะเคร่งเครียดเพราะ เราโฟกัสอยู่กับไอ้ตรงเนี้ยเรากลัวมันจะหลุดหรือเรากลัวมันจะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีสีหน้าเรามันจะเป็นสีหน้าที่แบบไม่ใช่สีหน้าสนุกสนานไม่ใช่สีหน้าที่ยิ้มแย้มนะครับ มันจะเป็นสีหน้าที่แบบ หน้ามันบึ้งอ่ะ มันเครียดนะครับ มันกลายเป็นแบบคนดูก็ดูเราก็เฮ้ยไอ้มือกีตาร์ทำไมหน้ามัน เครียดจังวะมันเครียดอะไรวะมัน เล่นทำไมมันเล่นดนตรีแล้วหน้ามันเครียดหน้ามัน ไม่สนุกเลยนะครับ บางทีมันพาคนดู ไม่จอยกับเรานะครับ พาคนที่เขาไม่ไอเนี่ยไม่สนุกกับเรานะครับ แต่ถ้า ก็อาจจะแล้วแต่นะครับ บางคนอาจจะเฮ้ยไอ้ยุ่งยุ่งเยอะๆอย่างเงี้ยมันทำให้ sound ดีเว้ยกูยอมยุ่งยุ่งเยอะๆแล้วพัฒนาตัวเองต่อไป ให้มันให้ยุ่งเหมือนเดิมแหละแต่ว่า ให้ชินกับความยุ่งซะนะครับ ถ้าหน้ามันเครียดก็พยายามให้มันไม่เครียดก็พยายามยิ้มพยายามอะไรนี้ซะก็อาจ จะดีก็ได้เนาะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับผมผมว่ามันบางทีมันก็เยอะเกินไป มันยุ่งยากเกินไปนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ต้องยุ่งขนาดนั้น ลดไอ้ ลวกจุกจิกตรงตัวกีตาร์นี้ลงนะครับ วางแผนการเล่นใหม่แล้วก็พยายาม เล่นให้มันสนุกพยายามเล่นให้มันสบายๆนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ความ ที่ผมอยากรู้สึกว่าอยากจะขยายความรู้สึกตัวเองในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกนะครับ ว่าบางที มันเยอะเกินไปนะครับ มันก็เลย กลายเป็น ไม่ดีนะครับ สู้แบบเฮ้ยมีกีตาร์ตัวเก่งตัวนึงวางสไตล์การเล่น ให้มัน ไม่ต้องยุ่งยากขนาดนี้ให้มันเรียบง่ายกว่านี้นะครับ แล้วก็พยายามสนุกกับมันพยายาม performance ออกมาให้ดีที่สุด บางทีมันอาจจะดีกว่าที่มายุกยิกยุกยิกอะไรกับเรื่องนี้นะครับ ให้มันปวดหัว ก็ ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะสื่อสารอยากจะขยายให้เข้าใจว่าไอ้ที่บางทีแบบ เยอะเกินไปมันเป็นยังไงนะครับ ก็หวังว่ามันจะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ โอเค สุดท้ายเหมือนเดิมครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ